หลังจากที่พระเอกนะครับ เขาเนี่ยก็ได้เข้าไปปะทะเลยกับปรมาจารย์ตัวโกงผู้อาวุโสผู้หนึ่งนั่นเอง ซึ่งเขานั้นก็คือปรมาจารย์เทียนเก้อฉี และทันใดนั้นเอง แม่นางชิวฉีเอ๋อนางก็จึงได้โผล่มาที่นี่ ซึ่งเธอเนี่ยนะครับ ก็คือคนที่พระเอกได้เคยไปช่วยชีวิตของเธอเอาไว้ ในตอนที่เธอนั้นก็ได้มาถูกพิษมาจากปีศาจงูดำเข้าโจมตี และมันก็ได้กัดกินและทำลายเส้นลมปราณของเธอทิ้งไปนั่นเองนะครับผม ซึ่งผลเนี่ยก็ปรากฏเลยในที่สุดนะครับ เธอเนี่ยก็คือปรมาจารย์ที่มีชื่อเสียง แถมก็ยังแข็งแกร่งมากๆ ที่ก็ได้เดินทางมาจากสำนักสุดแข็งแกร่ง ที่ก็มีชื่อเลยว่าสำนักซี่เหลียงหยวนนั่นเองนะครับผม และเธอคนนี้ก็ดันมารู้จักกับปรมาจารย์ตัวโกง อย่างปรมาจารย์เทียนคนนี้ไปอีกด้วย และโดยความที่แม่นางชิวชิงเอ๋อคนนี้นะครับ นางก็เคยได้ถูกช่วยชีวิตเอาไว้โดยพระเอกของเราไปก่อนหน้านี้นะครับผม ก็ทำให้เธอนั้นก็มีความต้องการที่จะเข้ามาปกป้องพระเอกไปจากปรมาจารย์ตัวโกงผู้นี้ และแม่นางชิงเอ๋อเธอก็จึงบอกไปเลยว่าในตอนนี้นะครับ เธอเนี่ยก็ได้รับพระเอกได้เข้ามาเป็นคนในสำนักของเธอสำนักซีหลิงหยวนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และมันเนี่ยก็เป็นการที่ผิดที่ผู้อาวุโสเทียนเกอร์นั้น ก็จะได้เข้ามาทำร้ายคนในสำนักเดียวกันไปอีกด้วย ซึ่งปรมาจารย์เทียนเขาเนี่ยนะครับ ก็จึงได้ถามกับนางไปต่อว่าแล้วทำไมกันล่ะทำไมไอ้เจ้าเด็กอย่างพระเอกนั้นก็ถึงได้สามารถเข้ามาเป็นสมาชิกอันทรงเกียรติไปของสำนักของพวกเราไปได้กันล่ะเนี่ย และมันจะสามารถเข้ามาเรียนรู้แล้วก็เก็บเกี่ยวบ่มเพาะทรัพยากรต่างๆ ในสำนักของเราไปด้วยอีกนะ แถมไอ้เจ้าเด็กคนนี้นั้นก็ยังไม่เคยได้รับการทดสอบฝีมืออะไรใดๆ มาก่อนเลยอีกด้วยก็ว่าได้ และท่านนะก็จงเลิกทำการเล่นตลกกับข้าสักทีนึงจะได้หรือไม่กันล่ะ คนอย่างไอ้เจ้าฉือกวงเฉิงเนี่ยนะ มันก็ไม่สมควรเลยที่จะได้เข้ามาอยู่อาศัยที่สำนักของพวกเรา ซึ่งแม่นางชิงเอ๋อนางก็จึงได้ตอบกลับเข้าไปว่านั่นนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องที่สำคัญอะไรมากมายนักหรอก เป็นเพราะว่าตอนนี้ข้าก็ได้ทำการรับเขาให้ก็ได้เข้ามาอยู่ที่สำนักของเราไปแล้วยังไงกันล่ะ และหากว่าท่านนั้นก็มีความไม่พอใจ ท่านก็จงรีบนำเรื่องนี้เพื่อที่จะกลับไปรายงานให้กับท่านผู้อาวุโสใหญ่ให้เขาได้รับรู้ไปได้เลย ซึ่งปรมาจารย์เทียนเขานะครับผมก็เลยได้คิดในใจไปต่อว่าไอ้เจ้าบ้าเอ้ยนี่มันก็เป็นเพราะว่าแม่นางชิวชิงคนนี้ แต่เธอเนี่ยก็ดันเป็นถึงนักเรียนที่ดันสอบผ่านเข้ามาในสำนักของเราได้โดยคะแนนที่สูงมากมายแบบทะลุเป้าแบบสุดๆ แถมนางก็ยังถูกยกย่องไปด้วยอีกว่าเป็นสุดยอดอัจฉริยะของสำนักซี่หลิงหยวนของเรา แถมพวกปรมาจารย์ทั้งหลายในสำนักก็ต่างยอมรับในความแข็งแกร่งของแม่นางผู้นี้เป็นอย่างมากไปซะด้วยนะสิ และนี่ข้าเองก็จะต้องทำการกลับไปรายงานให้กับท่านพวกผู้อาวุโสใหญ่ไปจริงๆอย่างนั้นน่ะหรอทั้งๆที่ข้าเองก็ได้รู้อยู่แล้วนะว่ามันก็ไม่มีทางเลยที่มันก็จะเป็นไปดั่งใจของข้าหวังอย่างแน่นอนเพราะว่าเธอคนนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนได้กับเป็นคนที่เป็นคนโปรดของเหล่าปรมาจารย์ทุกคนในสำนักไปเลยก็ว่าได้แต่ทว่าเรื่องนั้นเองนั้นนะข้าเองก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาทำตามคำที่นางได้ร้องขอไปสักกันหน่อยนึงนี่นะเพราะว่าในที่สุดเดี๋ยวข้าเองก็จะค่อยมาหาทางกำจัดไอ้เจ้าชือกวงเฉิงไปทีหลังเลยก็ได้อยู่ดีและอาจารย์เทียนะครับก็จึงทำการประกาศไปเลยนะครับผมประกาศขอถอยทัพไปในทันทีนั่นเองเพราะว่าเขานั้นก็ได้เกรงกลัวนะครับในบารมีความเทพของแม่นางชิวชิงเอ๋อคนนี้ซึ่งพระเอกเขาก็เลยได้กล่าวขอบคุณต่อนางไปและนางนะครับก็จึงตอบกลับพระเอกมาว่าเจ้าเองนะก็จงเดินทางมาหาข้าที่สำนักซี่หลิงหยวนไปด้วยล่ะเพื่อที่จะได้มาทำการลงทะเบียนไปอย่างเป็นทางการภายในระยะเวลาเพียงแค่1 เดือนข้างหน้านี้อีกด้วยซึ่งสองอัจฉริยะประจำตระกูลชือเนี่ยนะครับนั้นก็ถึงกับต้องงงและอึ้งว่าทำไมพระเอกนั้นก็ถึงได้สามารถที่จะมาชิงตัดหน้าพวกเขาและก็ได้รับสิทธิ์ให้เข้าไปในสำนักซี่หลิงหยวนแห่งนั้นได้ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้พระเอกก็เป็นเพียงแค่ขยะไร้ค่าไร้พลังก็เท่านั้นเองและต่อมาแม่นางชิวชิงเอ๋อเธอก็เลยได้บอกต่อว่าที่ข้านานะได้บอกว่าจะทำการรับเจ้าเข้ามาเนี่ยข้าก็พูดเรื่องจริงข้าไม่ได้โกหกอะไรใดๆและก็ไม่ได้ทำไปเพื่อหลอกลวงปรมาจารย์เทียนเกอฉีคนนั้นไปแบบเฉยๆหรอกนะซึ่งหลังจากนั้นนะครับน้องสาวของพระเอกกับแม่นางหลิวเฟยคนนี้ที่นางก็ได้แอบชอบพระเอกอยู่พวกนางทั้งสองคนก็จึงต้องคิดในใจไปนะครับผมว่าระหว่างพระเอกกับแม่นางชิงเอ๋อนั้นก็น่าจะต้องมีเรื่องราวอะไรบางอย่างซัมติงอย่างแน่นอนจู่ๆนางถึงได้เข้ามาปรากฏกายแล้วก็มาปรากฏตัวเพื่อปกป้องพระเอกแถมก็ยังรับพระเอกให้เข้ามาในสำนักของนางไปอีกด้วยซึ่งทั้งสองสาวนะครับผมก็รู้อยู่แล้วว่าพระเอกนั้นก็เป็นคนที่มีความเทพเป็นอย่างมากและก็อาจที่จะทำให้เหล่าสาวๆนะครับก็ได้มาหลงใหลพระเอกแบบมากยิ่งขึ้นไปอีกซึ่งในตอนนี้ก็มีหลายคนนะครับที่ได้มาชอบพระเอกซึ่งแม่นางหลิวเฟยเธอก็ถึงกับต้องกลุ้มใจเป็นอย่างมากและได้คิดว่าตัวเธอเองนั้นก็น่าจะได้มีคู่แข่งที่ก็ดันเป็นสาวสวยเพิ่มขึ้นมาอีกคนนึงซะแล้วและแม่นางชิงเอ๋อเธอก็จึงได้บอกต่อว่าแล้วทำไมกันล่ะหรือว่าเจ้าเองนะก็ไม่อยากที่จะมาเข้าร่วมกับสำนักของพวกเราอย่างนั้นนะหรอและข้าจะบอกอะไรให้ว่าสำนักของเราแน่นะก็จะทำการฝึกสอนบทเรียนทักษะวิชา ต่างๆไปให้กับพวกเหล่าศิษย์เป็นจำนวนมากมายเลยถึง10ทักษะวิชาด้วยกันภายในระยะเวลาทุกๆ1เดือนไปอีกด้วยซึ่งก็ถือว่าเป็นอภิสิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่มากๆและล้ำค่าสุดๆที่ไม่มีศิษย์คนไหนที่กล้าจะมาบังอาจปฏิเสธและข้าเองก็หวังนะว่าเจ้านั้นก็จะได้เข้ามาเข้ารวมกับพวกเราเพื่อฝึกฝนพัฒนาทักษะระดับการต่อสู้ไปพร้อมๆกันกับข้าจนกระทั่งได้มีระดับพลังจนไปถึงที่ขั้นระดับศักดิ์สิทธิ์ไปได้สำเร็จไปแล้วอีกด้วยและหลังจากนั้นเจ้าเองก็จะได้มารับสิทธิพิเศษโอกาสในการฝึกฝนเคล็ดวิชาลับเคล็ดวิชาหอคอยศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยกันอีกหนึ่งอย่างซึ่งพวกศิษย์คนอื่นๆนั้นก็ถึงกับต้องอึ้งไปตามๆกันอึ้งไปในสิทธิพิเศษนะครับต่างๆที่พระเอกนั้นก็จะได้รับไปเลยเมื่อได้มาเข้าร่วมไปกับสำนักและพระเอกของเราเขานั้นก็ได้บอกไปต่อว่าท่านอาจารย์โอกาสพวกนี้น่ะนะมันก็เรียกได้เลยว่ามันก็เป็นอะไรที่ก็คุ้มค่าเป็นอย่างมากเลยล่ะที่จะลองในครั้งหนึ่งในชีวิตของพวกเราแต่ทว่าข้าเองนั้นก็มีความคิดเลยว่าจะไม่สามารถที่ก็จะได้ไปเข้าร่วมกับสำนักของท่านได้หรอกนะเพราะว่าข้าเองน่ะก็ได้คิดเลยว่าตัวเองนั้นก็ยังไม่คู่ควรเลยซึ่งแม่นางชิงเอ๋อนางก็เลยได้บอกต่อไปนะครับว่าข้านะก็แค่หยิบยื่นโอกาสไปให้กับเจ้าเฉยๆก็เท่านั้นเองส่วนเจ้านะจะรับหรือไม่ก็ได้และนั่นมันก็เป็นสิทธิ์ของตัวเจ้าใช่หรือไม่กันล่ะซึ่งจากนั้นนางก็ได้บอกต่อนะครับว่าและข้าเองเนี่ยก็หวังเลยว่าตัวเจ้านะก็จะได้เข้าไปนั่งคิดทบทวนเรื่องนี้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งให้ดีนะและจากนั้นนะครับผมแม่นางชิวชิงเอ๋อนางก็ได้จากพระเอกไปและเหล่าผู้คนในตระกูลชื่อนั้นก็จึงได้เข้ามาเพื่อแสดงความยินดีไปกับพระเอกไปนั่นเองนะครับผมแต่ทว่าพระเอกเนี่ยก็จึงได้บอกกับไอ้เจ้าสองคนนี้ต่อไปว่าพวกเจ้าทั้งสองคนนะนั่นก็คือคนที่จะได้เข้าไปทำการร่วมมือกับปรมาจารย์ชือจินฉานแบบนั้นใช่หรือไม่กันล่ะเพื่อที่จะได้เข้ามาทำการลุมกำจัดข้าผู้นี้ทิ้งไปให้พ้นทางไม่ใช่นะหรือและสำหรับผู้คนที่มันก็ชอบมารังแกคนอื่นแบบหมาหมู่แน่นะและก็ยังมีหน้ามาแสดงความยินดีไปกับข้าคนนี้อีกนานหรือและมันก็ฟังดูจะเป็นเรื่องอะไรที่ไร้สาระเป็นอย่างมากซะจริงซึ่งจากนั้นพวกมันก็จึงถึงกับจอยนะครับและก็ได้เดินจากพระเอกไปและพระเอกก็จึงทำการกล่าวขอบคุณไปต่อสื่อหลานเจ้าสำนักหมาป่าที่เขานั้นก็ได้เข้ามาทำการช่วยเหลือพระเอกเพื่อเข้าต่อสู้ไปอีกแรงหนึ่งต่อสู้กับปรมาจารย์เทียนไปเมื่อกี้ซึ่งทั้งสองคนนะครับก็ถือเลยว่าเป็นเพื่อนที่ซีกันมากๆแล้วตอนนี้ และจากนั้นซือหลานเขาก็ยังได้บอกกับพระเอกไปต่ออีกนะครับว่าเรื่องนั้นน่ะนะมันเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่ใหญ่มากมายหรอกแค่เรื่องเล็กน้อยเท่านั้นเองและต่อมานะครับน้องสาวของพระเอกนางก็เลยได้เข้ามาเพื่อบอกกับพระเอกไปต่อเลยว่าในตอนนี้น่ะนะมันก็ดูเหมือนกับว่าแม่นางหลิวเฟยเธอเองนั้นก็เป็นห่วงพระเอกแบบสุดๆเลยก็ว่าได้หลังจากที่พระเอกนั้นก็ได้เข้าไปต่อสู้อยู่กับปรมาจารย์เทียนเกอร์ผู้ที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากไปซึ่งพระเอกนั้นเขาก็จึงได้ทำการเดินเพื่อเข้าไปกอดกับแม่นางหลิวเฟยไปนั่นเองนะครับหลังจากที่พระเอกนั้นก็ได้คอยกลั่นแกล้งแม่นางหลิวเฟยผู้นี้มาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแต่ทว่าจริงๆแล้วพระเอกนั้นนะครับผมก็ชอบนางเป็นอย่างมากแต่ทว่าก็ไม่เคยได้บอกความจริงในใจกับแม่นางหลิวเฟยไปเลยแถมพระเอกนั้นก็ยังได้โกหกต่อไปอีกเลยว่าเขานั้นก็เป็นคนที่ก็ได้นำยาพิษบางอย่างมาให้กับนางได้กินต่อไปอีกด้วยทางที่มานะครับก็เป็นเพียงแค่ลูกอมแก้เจ็บคอก็เท่านั้นเองและทันใดนั้นเมื่อพระเอกของเรานั้นก็กำลังเพื่อที่จะเข้าไปจูบกับแม่นางหลิวเฟยคนนี้แต่ถ้าว่าจู่ๆพระเอกนั้นก็ได้มีอาการบาดเจ็บที่มันก็ดูเหมือนกับว่าจะเป็นอาการที่ก็รุนแรงมากๆซึ่งแม่นางหลิวเฟยนางก็จึงได้รีบเข้ามาเพื่อถามกับพระเอกไปเลยว่านี่กวงเฉิงนี่มันก็เกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่อย่างนั้นนะหรอจู่ๆเจ้าเองก็เป็นอะไรไปกันของเจ้ากันล่ะเนี่ยและพระเอกนั้นก็จึงได้หันหลังกลับมาเพื่อยิ้มหวานให้กับนางไปอีกหนึ่งทีนั่นเองนะครับแล้วก็ได้ถามกับนางไปต่อว่าทำไมกันล่ะนี่หรือว่าเจ้าเองก็จะเป็นห่วงข้าอย่างนั้นนะหรอซึ่งจริงๆแล้วนะครับผมพระเอกของเรานั้นก็แค่ทำการแกล้งเจ็บเพื่อแกล้งหลอกนางไปเฉยๆก็เท่านั้นเองและพระเอกก็ทำไปเพื่อเป็นการเช็คนะครับว่านางเนี่ยก็มีความเป็นห่วงพระเอกแบบจริงๆหรือไม่และแม่นางหลิวเฟยนางก็จึงได้ทำการผลักพระเอกออกไปถอยหลังกลับไปนะครับแล้วก็ได้เดินจากพระเอกไปเพราะว่าพระเอกนั้นเขาก็เป็นคนที่มักจะชอบคอยกลั่นแกล้งนางอยู่แบบเสมอแต่ถ้าว่าพระเอกเขาก็ได้ทำการดึงนางกลับมาแล้วก็กอดแม่นางหลิวเฟยแบบเข้าไปแน่นเป็นอย่างมากแล้วก็จริงจังแบบสุดๆเพื่อให้แม่นางหลิวเฟยนางนะครับก็ได้รับรู้ต่อไปว่าในที่จริงแล้วพระเอกก็ได้เป็นคนที่แอบชอบนางมาตั้งนานแล้วนั่นเองแต่ทว่าทันใดนั่นเองนะครับแม่นางหลินหลัวนางก็ได้มาแอบดูพระเอกอยู่แบบพอดีและนางก็เป็นคนที่แอบชอบพระเอกมากๆอยู่ด้วยและนั่นมันก็จึงได้ทำให้แม่นางหลินหลัวนะครับก็ไม่พอใจพระเอกเป็นอย่างมากและจากนั้นนางก็กำลังจะเดินจากพระเอกไปแต่ทว่านางก็ยังได้เหลียวหลังกลับมาอีกเพื่อที่จะมองพระเอกซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งครั้งแบบเป็นครั้งสุดท้ายซึ่งนางนะครับผมก็ไม่สามารถเลยที่จะไปโทษใครอื่นได้เลยนอกจากตัวของนางเองเป็นเพราะว่านางเนี่ยก็ได้ทำการมาดูถูกพระเอกว่าเขาก็เป็นเพียงแค่ขยะอ่อนแอไร้พลังไร้ค่า โดยที่นางก็ไม่ได้รับรู้ไปเลยว่าพระเอกนั้นเขาเนี่ยก็ได้มีระดับพลังความเทพที่ได้ซ่อนอยู่มากมายมหาศาลขนาดไหนแทนพระเอกก็ได้ปกปิดพลังที่แท้จริงมาเป็นเวลาอย่างช้านานแล้วและก็ทำให้แม่นางคนนี้ก็จึงต้องมาผิดหวังในความรักที่นางก็ได้มีต่อพระเอกของเราไปนั่นเองนะครับผมและจากนั้นตกดึกของวันนั่นเองและพระเอกนั้นก็กำลังคิดทบทวนอยู่คิดไม่ตกนะครับเรื่องในตอนที่เขานั้นก็ได้เข้าไปต่อสู้อยู่กับปรมาจารย์เคอเทียนผู้แข็งแกร่งนั่นเองซึ่งอาจารย์เทียนนั้นก็มีพลังที่โหดมากๆและมันก็เล่นทำเอาพระเอกที่ก็มีพลังที่สุดจะเทพนั้นก็ถึงกับต้องมาหอบจับเป็นอย่างมากและพระเอกเขาก็ได้คิดในใจไปต่อว่านี่ข้าน่ะนะก็โชคดีเป็นอย่างมากๆเลยที่ข้าก็ดันมามีเจ้าสำนักหมาป่าที่ก็ได้มาเป็นเพื่อนซีของข้าไปซะอย่างนั้นแถมเขาเนี่ยก็ยังมีกองกำลังทหารที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากด้วยมากพอเลยที่จะสามารถมาต่อกรไปกับพวกสามตระกูลใหญ่ในเมืองได้เลยอีกด้วยและซือหลานะครับก็จึงได้เข้ามาบอกว่าในตอนนี้นะอาการบาดเจ็บของเจ้านั้นมันก็เป็นเช่นไรบ้างอย่างนั้นนะหรือเจ้านะก็ยังไม่หายดีแบบนั้นเลยไม่ใช่หรือยังไงกันล่ะเจ้านะก็ควรที่จะกลับไปพักผ่อนร่างกายของเจ้าเสียก่อนน่าจะดีกว่าซึ่งพระเอกนั้นก็จึงได้กล่าวขอบคุณต่อเขาไปสำหรับความช่วยเหลือที่ซือหลานเนี่ยนะครับเขานั้นก็ได้มีให้กับพระเอกมาแบบเสมอมานั่นเองและพระเอกก็จึงได้ถามกับเขาต่อไปว่าเจ้านะก็มีความแข็งแกร่งมากมายถึงเพียงนี้และทำไมถึงก็ไม่ออกจากเมืองเล็กๆแบบนี้ไปซะล่ะซึ่งซือหลานก็เลยบอกว่าตัวข้าเองนะก็ยังไม่เคยได้รู้จักกับที่มาที่ไปของตัวของข้าเองเลยล่ะแล้วยายล่ะจะกล้าเดินทางออกไปจากบ้านเกิดของข้าเองด้วยตัวคนเดียวกันล่ะและฉากต่อมาในที่สุดพระเอกนะครับเขาก็จึงได้ตัดสินใจไปเลยว่าจะทำการออกเดินทางเพื่อเดินทางไปยังที่ภูเขาที่มีชื่อว่าเทียนหลิงซึ่งมันก็ได้ตั้งอยู่ห่างไกลจากเมืองแห่งนี้ไปไกลมากซึ่งต่อมาพระเอกเขาก็จึงได้บอกให้ทั้งสองสาวนั้นก็ไม่ต้องเป็นห่วง เป็นเพราะว่าพระเอกนั้นเขาเนี่ยก็ได้ทำการจัดเตรียมแผนการทุกๆอย่างเอาไว้แบบเพียบพร้อมแล้วซึ่งพระเอกก็จะทำการส่งน้องสาวของเขากับแม่นางหลิวเฟยให้พวกนางนะครับก็จะได้เข้าไปอยู่เลยที่ที่เป็นที่ปลอดภัยนั่นเองที่พระเอกก็ได้จัดเตรียมเอาไว้ให้กับพวกนางแล้วและจากนั้นพระเอกก็จะหาคนมาก็เพื่อทำการรักษาปราณเย็นไปให้กับน้องสาวของเขาซึ่งต่อมาแม่นางหลิวเฟยก็จึงได้บอกกับพระเอกไปเลยว่าเจ้าเองน่ะนะก็จงออกเดินทางอย่างปลอดภัยไปด้วยล่ะและนางก็จึงได้เข้ามาทำการจุ๊บและหอมแก้มพระเอกซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งที ซึ่งมานะครับก็เล่นทำเอาพระเอกนั้นเขาเนี่ยก็ถึงกับต้องมาเขินแม่นางหลิวเฟยเป็นอย่างมากและฉากต่อมาพระเอกนั้นนะครับผมเขาเนี่ยก็ได้ออกเดินทางมาจนกระทั่งถึงที่เมืองแห่งหนึ่งไปนั่นเองและเขานั้นก็ได้บอกไปต่อเลยว่าที่สำนักซี่หลิงหยวนนั้นก็เป็นสถานที่ที่พวกเขาก็ได้ทำการรวบรวมเหล่าหัวกะทิสุดยอดอัจฉริยะทั้งหลายแหล่จากทั่วทุกมุมโลกแล้วก็ทั่วทุกหนแห่งในประเทศซี่หลิงแห่งนี้มารวมตัวกันเอาไว้ในที่สำนักนี้ที่เดียวจนกระทั่งรวมกันเป็นสำนักที่แข็งแกร่งมากและข้าเนี่ยนะก็ชักจะสงสัยเป็นอย่างมากจริงๆว่าข้าเองก็จะได้เจอกับคนที่แข็งแกร่งมากมายขนาดไหนกันที่นั่นที่สำนักซี่หลิงหยวนแห่งนั้นแล้วก็ว่ากันว่าเหล่าศิษย์ในสำนักทุกคนนั้นก็ล้วนแล้วแต่มีระดับพลังในขั้นต่ำที่มันก็ดันเกินในขั้นหัวใต้ไปแล้วอีกด้วยหรือก็เรียกได้เลยล่ะว่าก็เป็นสุดยอดอัจฉริยะของอัจฉริยะอีกทีหนึ่งแต่ทว่าก่อนอื่นเลยก่อนที่การทดสอบมันก็จะได้ถูกจัดขึ้นมาเนี่ยนะข้าเองก็มีความจำเป็นที่จะต้องหาหนทางมาเพื่อเพิ่มระดับความแข็งแกร่งของข้าไปให้ได้โดยเร็วอีกด้วยแบบมากที่สุดเลยยังไงล่ะไม่อย่างนั้นก็มีหวังที่ข้าก็จะได้มาพ่ายแพ้ให้กับพวกเหล่าศิษย์ที่เก่งกาจพวกนั้นเป็นอย่างแน่นอนและอีกอย่างหนึ่งที่เมืองซวนหยางแห่งนี้นั้นมันเนี่ยก็จะมีของวิเศษที่ข้าต้องการตามหาอยู่บ้างหรือเปล่ากันนะซึ่งฉากต่อมานะครับพระเอกของเรานั้นก็จึงได้เดินทางมาเลยที่สำนักร้านขายยาแห่งหนึ่งไปซึ่งจากนั้นลุงเจ้าของร้านเองก็จึงได้บอกกับพระเอกต่อไปว่าแล้วตัวเจ้าล่ะเขากำลังมาตามหายาวิเศษชนิดใดแบบใดอยู่อย่างนั้นน่ะหรอซึ่งพระเอกนั้นเขาก็จึงได้บอกไปต่อว่าท่านลุงข้าเองนะก็กำลังตามหาสมุนไพรอยู่ชนิดหนึ่งที่มันก็มีชื่อว่าชีฉีอยู่ยังไงกันล่ะท่านนะก็พอจะมีมันอยู่บ้างหรือเปล่ากันล่ะนะซึ่งลุงคนนี้นะครับผมแกเนี่ยก็ได้บอกต่อไปเลยว่าเห็ดชนิดนี้นะหรือข้าเองก็พอจะมีอยู่แต่ถ้าว่าข้านั้นนะก็ต้องขอบอกอะไรกับเจ้าเอาไว้ให้ก่อนว่ามันเนี่ยก็เป็นยาวิเศษที่ก็ดันมีราคาที่มันนั้นก็สูงมากๆเลยล่ะและถ้าหากว่าเจ้าก็ได้เดินทางไปถึงที่ชั้น3ของที่ร้านขายยาแห่งนี้แล้วเจ้าเองก็จะสามารถเดินไปพบกับมันได้แล้วก็จงเดินไปเลือกซื้อมันด้วยตัวของเจ้าเองไปได้เลยซึ่งต่อมานะครับพระเอกก็เลยได้เดินเลือกสมุนไพรวิเศษมาเป็นจำนวนหนึ่งไปและเขาก็ได้บอกกับลุงไปเลยว่าท่านลุงสมุนไพรพวกนี้น่ะนะท่านเองก็คิดจะขายข้าราคาเท่าไหร่กันอย่างนั้นน่ะหรอซึ่งลุงนะครับก็บอกว่า 3,500 เหรียญทองซึ่งมานะครับก็ทำให้พระเอกที่เขาก็ได้ยินไปดังนั้นก็ถึงกับต้องมาอึ้งเป็นอย่างมากในราคาที่แพงหูฉี่ของมันและพระเอกเนี่ยเขาก็ได้คิดในใจไปต่อว่านี่มันก็เป็นราคาที่แพงชะมัดและทองทั้งหมดที่ข้านั้นก็ได้มีอยู่ในตอนนี้บวกกับทองที่ซื้อหลานนั่นก็ได้มอบให้กับข้ามา มันก็ดันมีอยู่แค่เพียง 3,000 เหรียญทองก็เท่านั้นเองนะเนี่ยซึ่งลุงคนนี้นะครับผมเขาก็เป็นพ่อค้าที่เจ้าเล่ห์มากๆแล้วก็ได้บอกต่อไปเลยว่าถ้าหากว่าเจ้าคิดว่ามันแพงไปแล้วล่ะก็ถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่เป็นอะไรหรอกเจ้าไม่จำเป็นต้องมาซื้อของสิ่งนี้กับข้าไปก็ได้นะแต่ถ้าว่าที่ร้านขายยาทั้งหมดของเมืองแห่งนี้ข้าก็ขอบอกได้เลยว่าเห็ดที่เจ้ากำลังตามหามันก็มีที่นี่ที่เดียวอย่างแน่นอนและพระเอกเขาก็จึงได้คิดในใจว่าชายคนนี้แน่นะเขาก็มีความต้องการที่จะมาเอาเงินจากข้าผู้นี้ให้ถึงตายไปเลยหรือยังไงกันและพระเอกก็จึงได้บอกกับลุงคนนี้ไปนะครับว่าท่านลุงพอดีว่าข้าเองน่ะนะก็ได้มีเงินอยู่เพียงแค่ 3,000 เหรียญทองก็เท่านั้นเองและมันเนี่ยก็มากพอที่จะขอมาซื้อของจากท่านได้หรือไม่แต่ถ้าว่าข้าเองเนี่ยก็ดันมีของบางอย่างที่จะนำมาแลกเปลี่ยนไปด้วยและมันก็คือยาวิเศษชนิดหนึ่งประจำตระกูลชีของข้าซึ่งเมื่อลุงนั้นก็ได้เห็นของสิ่งนี้เขานะครับก็ดูเหมือนกับเลยว่าก็จะตะลึงเป็นอย่างมากเลยทีเดียวซึ่งลุงก็บอกไปว่าถ้าอย่างนั้นข้าเองก็ขอ3 เม็ดและพระเอกก็ได้คิดในใจไปนะครับผมว่านี่ตาลุงคนนี้นั้นก็มีความคิดที่จะมาต้มตุ๋นข้าหรือยังไงกันลุงเนี่ยก็เป็นคนที่น่าเลือดเป็นอย่างมากเลยยาวิเศษของข้า3 อันมันเนี่ยก็เทียบได้เลยกับเห็ดสมุนไพรของท่านลุงเพียงไม่กี่อันอย่างนั้นนะหรอถ้าอย่างนั้นก็แสดงเลยว่าตาลุงคนนี้ก็จะมีความขี้งกสูงมากเกินไปแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นข้าก็จะไม่ขอคุยกับตาลุงคนนี้แบบอีกต่อไปและพระเอกก็จึงได้เดินจากลุงมาซึ่งลุงนะครับก็เลยบอกกับพระเอกต่อไปเลยว่าเดี๋ยวก่อนพ่อหนุ่มถ้าอย่างนั้นข้าขอ1 อันข้าให้ราคากับเจ้าไปเลยแค่1 อันก็เท่านั้นเพื่อแลกกับสมุนไพรเห็ดวิเศษพวกนี้ไปเลยก็ว่าได้ถ้าหากเจ้าตกลงก็จงเอาเห็ดพวกนี้ไปทั้งหมดได้เลยซึ่งพระเอกเขาก็บอกไปเลยนะครับว่าไม่ได้ถ้าหากว่าลุงน่ะนะอยากได้ยาค่า1 อันลุงก็จงทำการมอบเห็ดทั้งหมดในร้านค้าของลุงมาแล้วก็มอบมาพร้อมกับเหล่าสมุนไพรยาวิเศษในตู้นี้ไปอีกด้วยซึ่งลุงแกนะครับผมเขาเนี่ยก็จึงได้ตอบตกลงและพระเอกนั้นเขาก็ได้คิดในใจเลยว่ายาวิเศษพวกนี้เพื่อแลกไปกับไอ้เจ้าพวกยาวิเศษสมุนไพรต่างถิ่นเนี่ยนะมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่าเป็นอย่างมากเลยทีเดียวก็ว่าได้เพราะว่าสมุนไพรเหล่านี้มันก็อาจจะสามารถนำมันมาเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บปราณเย็นของน้องสาวข้าได้ก็เป็นได้แต่ทว่าทันใดนั่นเองเมื่อพระเอกนะครับเขานั้นก็ได้เดินจากมาจากร้านค้าแต่ทว่าพระเอกนั้นเขาเนี่ยก็ได้ถูกเพ่งเล็งไปโดยผู้อาวุโสคนนี้กับนายน้อยของเขาไปนั่นเองและต่อมาพระเอกก็จึงได้คิดในใจไปต่อว่าถ้าหากข้าก็ได้นำสมุนไพรพวกนี้เนี่ยนะก็ได้เข้าไปปลูกอยู่ที่ภายในโลกจิตวิญญาณของข้าและให้มันได้เติบโตอยู่ภายใต้ร่มเงาของต้นไม้วิเศษโบราณแล้วล่ะก็ในไม่ช้า สมุนไพรเหล่านี้ก็จะสามารถเติบโตขึ้นมาเป็นยาวิเศษที่ก็ล้ำค่า ราคาแพงแบบสุดๆ แถมก็จะสามารถเติบโตแต่อย่างรวดเร็วเป็นอย่างมากอีกด้วย และไม่ว่าจะมองยังไงเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนที่ก็คุ้มค่าเป็นอย่างมากเลยล่ะ ซึ่งนอกจากว่ามันจะสามารถเข้ามาช่วยรักษาปราณเย็นให้กับน้องสาวข้าได้แล้ว แต่ทว่ามันเนี่ยก็จะสามารถมาช่วยเพิ่มระดับการบ่มเพาะพลังให้กับข้าคนนี้ไปได้อีกด้วย ซึ่งทันใดนั่นเองทั้งสองคนนี้นะครับ พวกเขาเนี่ยก็ได้ทำการสะกดรอยตามพระเอกมาจนกระทั่งถึงข้างในป่า และพวกเขานั้นก็มีความต้องการที่จะอยากได้สมุนไพรที่พระเอกนั้นก็เพิ่งจะซื้อไปนั่นเองนะครับ ซึ่งพระเอกก็จึงได้บอกกับทั้งสองไปว่านี่พวกเจ้าสองคนนะก็จะทำการเดินตามข้าไปอีกนานแค่ไหนกันอย่างนั้นนะหรือ ซึ่งเจ้านี่นะครับผมก็เลยบอกไปว่าเก่งมากเลยนะ ที่สามารถรู้ตัวทันได้เนี่ย และเจ้าเองก็จงทำการมอบเห็ดสมุนไพรพวกนี้มาให้กับพวกเราซะเถอะซึ่งพระเอกนั้นเขาก็เลยบอกไปเลยว่า นั่นมันก็เป็นเรื่องของเอง และข้าเนี่ยก็ไม่สนใจหรอก ซึ่งพวกตัวโกง มันก็บอกเลยนะครับว่าเจ้าหยิ่งยโสแบบนี้ มันก็เป็นการดีมากแล้วล่ะ เพราะข้าเนี่ยก็ยิ่งชอบเลย ซึ่งต่อมาพระเอกก็จึงได้จัดการซัดพลังจนนายน้อยผู้นี้นั้นก็ถึงกับต้องร่วงกันเลยทีเดียว ซึ่งตาลุงคนนี้นะครับ แกเนี่ยก็เลยบอกต่อไปเลยว่านี่แกนะก็กล้าดีกันยังไงอย่างนั้นหรือที่กล้ามาบังอาจโจมตีท่านนายน้อยคนนี้ของข้ากัน แต่ทว่าทันใดนั่นเอง ลุงคนนี้นะครับก็จึงได้โดนพลังค้อนสายฟ้าใหม่ของพระเอกเพื่อเข้าโจมตีจนกระทั่งเขานั้นก็ถึงกับต้องมาล่วงลงไปกองไปอีกคนนึงนั่นเอง ซึ่งก็เรียกได้เลยนะครับผมว่าพลังค้อนใหม่สุดโหดของพระเอกนั้น มันก็เป็นพลังที่เทพมากๆ และมันก็เล่นทำเอาลุงคนนี้นั้นก็ถึงกับต้องลอยกระเด็นถอยหลังกลับมา และพระเอกของเรานั้นเขานะครับก็เลยได้บอกต่อไปว่าทีนี้น่ะนะ พวกเจ้าก็ยังอยากที่จะได้สมุนไพรวิเศษจากข้าไปอีกหรือเปล่ากันล่ะ เพราะพอดีเลยว่าข้าก็จะนำของสิ่งนี้ไปเพื่อทำการรักษาให้กับน้องสาวของข้าอยู่แบบพอดีเลยก็ว่าได้ และทันใดนั้นเองนะครับพระเอกเนี่ยก็ได้สังเกตเห็นว่าแหวนของไอ้เจ้าหมอนี่นะครับผมมันเนี่ยก็ดันเป็นแหวนที่ก็มีราคาที่แพงมากๆ ซึ่งพระเอกก็เลยได้บอกไปว่าข้าเองนั้นนะก็มีความต้องการอยากจะได้แหวนมิติของเจ้าอยู่แบบพอดีเลย และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยใน EP นี้ ถ้าหากคุณผู้ชมชื่นชอบนะครับผมทุกคนก็สามารถกดไลค์แชร์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับผม และสำหรับวิดีโอนี้ผมทำหน้าที่เต็มที่แล้ว ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม